สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ Science and Modern Technology นะครับ กับส่วนของการเรียนการสอนของภาค ไอ ซี ที นะครับ ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายของเราแล้ว เพราะว่าเราเรียนทั้งฟิสิกส์ ชีวะนะครับ แล้วก็เคมีมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งในส่วนภาคสุดท้ายนะครับ ใน part นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สี่ บท ซึ่งเราได้เรียนกันมาก็คือบทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ในบทที่หนึ่ง แล้วก็ในบทที่สองที่ผ่านมาจากครั้งที่แล้วนะครับ คือส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ ระบบปฏิบัติการ แล้วก็โปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ ก็เป็นบทที่สองนะครับ ส่วนในบทที่สามนะครับ ที่เราเรากำลังจะเรียนกันที่เราเปิดดูอยู่เนี่ยก็คือโปรแกรมประยุกต์นะครับ ซึ่งโปรแกรมประยุกต์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบออกมาให้กลายมาเป็นโปรแกรมประยุกต์นะครับ ทั้งพื้นฐานซอฟต์แวร์ประยุกต์นะ อันนี้ก็คือมันจะพูดถึงเกี่ยวกับวิวัฒนาการแล้วกันนะ evolution ของมันว่ามันมีการพัฒนาอย่างไร จนกลายมาเป็นซอฟต์แวร์ซึ่งเอามาใช้งานได้นะครับ จากผู้พัฒนาหรือเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ นักพัฒนาต่างๆ จนมาถึง end user ก็คือผู้ใช้ปลายทางนี่แหละ สองก็คือลิขสิทธิ์ของซอฟต์แวร์นะครับ เป็น license ว่า license มันมีข้อตกลงยังไง ว่ามีการกำหนดว่ามีการแก้ไขปรับปรุงดัดแปลงอะไรได้ไหม หรือเอาไปขายต่อได้หรือเปล่าเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ จนถึงข้อที่สามก็คือประเภทของซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ยมันมีประเภทใดบ้าง แล้วก็ใช้งานอย่างไรในแต่ละประเภท เริ่มต้นกันที่พื้นฐานซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์มันคืออะไรนะครับ ส่วนมากเราก็จะเรียกกันว่าเป็นแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์เนี่ย สมมติเราจะเรียกแอปพลิเคชันเนาะแอปพลิเคชันมันก็ย่อมาจาก apply นะครับนะครับ จริงๆมันก็แปลว่าประยุกต์นั่นเอง ทีนี้แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็คือเป็นโปรแกรมที่สร้างขึ้นมา แล้วก็นำมาใช้เฉพาะงานใดงานหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ยมันมีมากมายมากๆ เพราะว่าหนึ่งก็คือคนเรียนนะครับ สาขาที่เปิดสอนเนี่ย ทั้งในแต่ละมหาลัยเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดี หรือว่าต่างประเทศก็ดีเนี่ยนะครับ มีสาขาที่เปิดสอนเกี่ยวกับวิศวกรรม คอมพิวเตอร์ก็ดีนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศก็ดี หรือว่าทางด้าน computer science ก็ดี อย่างเช่นที่มทรของเรานะครับ ก็เลยทำให้ผลิต โปรแกรมเมอร์หรือว่าวิศวกรรมซอฟต์แวร์ วิศวกรซอฟต์แวร์ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ซอฟต์แวร์มันมีเป็นหมื่นๆตัวนะครับ หมื่นๆแสนๆตัว นะ มันก็อยู่ที่เราจะเลือกใช้เฉพาะงานใดงานหนึ่ง อย่างเช่นงานการทางด้านการฟังเพลง งานทางด้านการ ทำเอกสารนะครับ การคำนวณ การทำบัญชี การทำการตลาด มันก็จะมีหลากหลายกันออกไป อยู่ที่ว่าภาคส่วนไหน จะนำไปใช้อะไรนะครับ อย่างเช่นภาคธุรกิจ ภาครัฐบาลนะครับ ภาคเอกชน ก็นำมาใช้ได้ หรือเอามาใช้ในงานส่วนตัวก็ได้ ทางด้านงานฟรีแลนซ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ มีซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็มีเยอะแยะมากๆนะในปัจจุบัน แล้วก็มันจะมี การทำงานออกมาเนี่ย กว่าที่จะมาเริ่มการใช้งานได้จริงเนี่ย มันก็จะมีเวอร์ชันของมันออกมาใช่ไหมครับ ทีนี้การที่มันออกมาเป็นเวอร์ชันเนี่ย ก็คือมันแปลว่า ซอฟต์แวร์เนี่ย มันทำการ ปรับระดับของมันขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ละเวอร์ชันเวอร์ชันนะครับ ทีนี้มันจะมีนอกจากการปรับระดับเนี่ย เขาจะมีการออกมาแก้ไขปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆ เขาจะเรียกว่าเป็น patch หรือว่า Service Pack ต่างๆ อย่างเช่น iOS เนี่ย เขาจะมีทำออกมาเป็น เป็น Service Pack หรือว่าเป็น patch เหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างเช่น iOS สิบสี่ ก็จะมีเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง สิบสี่จุดสอง สิบสี่จุดสาม ใช่ไหมครับ ก็ออกมาเป็น ทีละส่วนทีละช่วงของมัน เพื่อที่จะเอามาแก้ไขปรับปรุง หรือว่าเพิ่มเติมฟีเจอร์หรือฟังก์ชัน เพื่อให้ตอบสนองกับการทำงานของผู้ใช้งาน นะครับ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการปรับโฉมเป็นเวอร์ชันก็ได้ อย่างเช่นเวอร์ชัน iOS สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันอีกหน้าตาหนึ่ง iOS สิบสี่ ก็จะอีกหน้าตาหนึ่ง หรือเป็น Android นะครับ สำหรับมือถือประเภท Android ก็จะเป็น อะไรอะ เป็น เวอร์ชัน Marshmallow มา Oreo อะไรเงี้ยครับ สมัยก่อนใช่ไหมครับ หรือเป็น Windows ก็เป็น Windows จาก Windows แปด ก็เป็น Windows สิบ นะครับ Windows สิบ ก็จะมี Service Pack ของมันออกมาเรื่อยๆ เพื่อปรับปรุงเกี่ยวกับการป้องกัน หรือว่าการเข้ามาขโมยข้อมูลของแฮกเกอร์ใช่ไหมครับ หรือป้องอะไรการเพิ่มความปลอดภัยของ Firewall ของ Antivirus แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันการทำงานให้มันดูใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ เขาก็จะเรียกว่าแต่ละเวอร์ชันก็จะมี Service Pack หรือ Patch ออกมาเหมือนกัน มาดูเวอร์ชันอันแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม ต้น ที่จะเอาออกจำหน่ายเนี่ย เขาจะเรียกว่าเวอร์ชัน Alpha ซึ่งนักพัฒนาหรือเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย เขาจะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ที่บริษัทอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะสร้างเวอร์ชัน Alpha ขึ้นมา ก่อนที่จะเอาไปขายจริงนะครับ เขายังไม่ให้ผู้บริโภคใช้ เขาจะนำเอาไปให้ บุคลากรที่เกี่ยวข้องก่อน แต่ว่าจะนำใช้บุคลากรที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาก่อน ก็อย่างเช่น บุคลากรในบริษัท เขาก็จะทำการแต่งตั้ง หาเป็นตัวแทนของบริษัทนี่แหละ มา มาใช้งานตัวซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้น อย่างเช่นหัวหน้าฝ่ายการตลาด หัวหน้าฝ่ายการเงินนะครับ หรือว่าหัวหน้าฝ่ายบัญชีอะไรต่างๆ หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ นำมาทดลองดูก่อนว่าซอฟต์แวร์ที่เขาพัฒนาขึ้นเนี่ย มันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วก็มีข้อบกพร่องอะไรบ้าง แล้วก็เอา feedback ต่างๆ จากการพัฒนาเนี่ยมาปรับปรุงนะครับ ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน Alpha เขาบอกว่าเวอร์ชัน Alpha ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ทดลองรุ่นแรกนะครับ โดยทีมทดลองเนี่ยจะทำการทดสอบว่าซอฟต์แวร์เนี่ยยังขาดตกบกพร่องอะไรไหมนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีถูกต้องตามความต้องการหรือไม่ แต่คนใช้ก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่ในองค์กรเองนะครับ ที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบโดยเฉพาะ เวอร์ชันถัดมาคือเวอร์ชัน Beta นะ เป็นเวอร์ชันที่ถูกยกระดับขึ้นมาจากเวอร์ชัน Alpha ที่ถูกเอาไปทดลองในองค์กรนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่พร้อมจะจำหน่ายจริงแหละ จะเอามาทดลองใช้กับผู้บริโภคแหละนะครับ ก็คือเอามาใช้งานกับคนใช้งานจริงๆ ก็คือคนที่จะซื้อจริงๆแหละนะครับ แต่เวอร์ชัน Beta เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่พร้อมใช้งานจริงๆนะ เพราะว่ายังมีข้อบกพร่องอยู่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวอร์ชัน Beta เนี่ยจะนำเอาไปใช้สำหรับการหยั่งเสียงทางการตลาดด้วยว่าหยั่งเสียงมันหมายความว่าจะดูว่าโปรแกรมเขาเนี่ยมันน่าสนใจไหม มันจะมียอดดาวน์โหลดขนาดไหนนะครับ บางโปรแกรมเนี่ยเปิดตัวเสร็จปุ๊บยอดดาวน์โหลดน้อยนะครับ เขาก็คิดว่าโอ้ไม่โอเคแล้วไม่ได้การแล้วที่จะนำไปขายจริงใช่ไหมครับ เพราะมันต้องมีทั้งค่าโฆษณา ทั้งค่าประชาสัมพันธ์โปรแกรมอีก ค่าทำ packaging ทำค่าทำอะไรออนไลน์ต่างๆอีกนะครับ เขาก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่าขายได้แค่ ขายได้แค่ยอดที่หวังผลกำไรเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขายได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยมันก็ไม่ work ใช่ไหมครับ เขาก็อาจจะยุติโครงการนั้นไป แต่ถ้าเกิดว่าเขาเอามาหยั่งเสียงการตลาดแล้วเนี่ยมันมี feedback ที่ดีนะครับ เขาก็พร้อมที่จะพัฒนาต่อ แล้วก็เอาไปขายจริงในเวอร์ชันพร้อมที่จะขายนะครับ เวอร์ชัน Beta เนี่ยก็จะมีก่อนก่อนติดตั้งเนี่ยเขาจะมีข้อตกลงก่อนว่าการติดตั้งลงไปอาจจะเกิดผลเสียกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งานได้หรือเปล่า เขาก็จะมีข้อตกลงกันไว้ก่อนนะครับ เพราะเวอร์ชัน Beta มันเป็นเวอร์ชันที่มันยังไม่ได้พร้อมที่จะจำหน่าย ใครที่ติดตั้งก็ต้องอาจจะมีปัญหากับเครื่องก็ได้นะฮะ อันต่อมาคือ Demo Version มันหมายถึงซอฟต์แวร์ที่แจกจ่ายให้กับผู้ใช้เนี่ยนำไปทดลองใช้ได้ฟรีนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้จะถูกตัดคุณสมบัติบางอย่างเนี่ยออกไปนะครับ Demo Version เนี่ยพร้อมขายแล้วนะนะครับ พร้อมขาย แต่ว่าจะให้บางฟังก์ชันสำหรับผู้ที่ดาวน์โหลดมาใช้งานก่อน ถ้าเกิดต้องการจะใช้เวอร์ชันที่มีการทำงานครบทุกอย่างเครื่องมือครบทุกชิ้นงานหรือขั้นตอนเนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะไปติดต่อกับผู้ขายหรือว่าโปรแกรมเมอร์โดยตรง เพื่อที่จะซื้อเป็นเวอร์ชันจริงนำมาใช้งานได้ อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันที่ใช้งานแล้วนะ เอาไปขายจริงๆนะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งที่จะพร้อมขายจริงๆเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นเวอร์ชัน trial version ก็เป็นเวอร์ชันที่ผู้ ผู้ผลิตเนี่ยหรือผู้พัฒนาเนี่ยยินดีที่จะแจกจ่ายให้ แต่แจกจ่ายในที่นี้เนี่ยมันจะมีข้อตกลงตรงที่ว่าให้ใช้ได้กี่วัน ใช้ได้ สิบห้า วัน สามสิบ วัน หกสิบ วันนะครับ เมื่อครบตามกำหนด ตัวซอฟต์แวร์จะไม่สามารถใช้งานได้ จะไม่สามารถเปิดติดติด อ่า ไม่สามารถที่จะเปิดได้ ถ้าเกิดต้องการจะใช้งานจริงๆ ผู้ใช้งานหรือว่าผู้บริโภคหรือคนที่จะซื้อเนี่ย ต้องติดต่อนะครับ ผ่านโปร ผ่านบริษัทหรือโปรแกรมเมอร์นะหรือนักพัฒนานี่แหละ เพื่อที่จะขอซื้อตัวซอฟต์แวร์เอามาใช้งาน อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ ก็คือใช้งานได้ตลอดไป บางบริษัทก็ให้ใช้งานได้แบบประเภท lifetime ก็คือซื้อทีเดียวใช้ได้ตลอดไปนะครับ อัปเดตให้ตลอดนะฮะ หรือบางเจ้าบางบริษัทก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ขอซื้อเป็นลักษณะของรายปี เป็นรายเดือนก็ได้นะครับ อย่างเช่นของ Adobe ก็จะมีสัญญาเป็นรายปี แต่จะมีตัวเวอร์ชัน Trial ให้ทดลองใช้ก่อน สิบห้า วัน หมดไปแล้วกับหัวข้อซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์นะครับ ต่อมาก็คือเป็นสิทธิความเป็นเจ้าของ มันก็จะต่อเนื่องกับ กับ กับทางซอฟต์แวร์แล้วนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์ที่เขามีการพัฒนามาเนี่ย แน่นอนเนาะ เขาพัฒนาด้วยกำลังทางความคิดของเขานะครับ แรงกายของเขา สิ่งที่เขาพัฒนาไปเนี่ย เขาไม่ได้พัฒนาเพื่อที่จะแจกจ่ายให้ฟรีๆนะครับ ส่วนมากเขาพัฒนาเพื่อที่จะได้ผลกำไรผลตอบแทนนะฮะ ซึ่งบาง ซึ่งบางครั้งเราอาจจะเห็นมันเป็นลักษณะซอฟต์แวร์แบบ Open Source เขาเรียกว่า Open Source ก็คือซอฟต์แวร์ที่มีการให้เอาไปติดตั้งหรือไปแก้ไขกันได้ แต่ว่าภายในลึกๆก็คือเขาก็หวังผลประโยชน์ผลกำไรนั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็น feedback จากเขาเรียกว่าจากหุ้นส่วนต่างๆนี่กลับมา แต่ซอฟต์แวร์ส่วนมากพัฒนาเนี่ยเขาก็จะหวังผลตอบแทนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ที่พัฒนาเนี่ย มันก็จะมีความเป็นลิขสิทธิ์ของเขา หรือเขาเรียกว่าเป็น software license นะครับ เขาก็จะมีข้อตกลงว่าซอฟต์แวร์เนี่ยที่เอาไปให้คุณใช้เนี่ย มันฟรีก็จริง แต่ห้ามนำไปติดตั้ง ที่เครื่องอื่น หรือไปดัดแปลง หรือไปแก้ไข หรือไปแจกจ่ายใครนะครับ หรือบางครั้งถ้าเกิดว่าซอฟต์แวร์ที่เราซื้อมา ซื้อมาก็จริงใช่ไหมครับ เราซื้อมาติดตั้งที่เครื่องเราก็จริง เขาก็จะมีข้อตกลงว่าห้ามนำไปแก้ไขนะครับ ห้ามเอาไปดัดแปลงหรือเอาไปแจกจ่าย โดยทำให้การเกิดการละเมิดลิขสิทธิ์เกิดขึ้น หากละเมิดก็จะมีการดำเนินคดีตามข้อตกลงของนักพัฒนาที่ได้ตกลงเอาไว้กับทางลิขสิทธิ์ หรือว่าเป็นกฎหมายทางกฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์ของผู้ถือลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ก็จะมีใบอนุญาตกำหนดออกมาเป็นเงื่อนไขต่างๆ ฉะนั้นแล้วเราติดตั้งซอฟต์แวร์ทุกครั้ง หรือซื้อซอฟต์แวร์ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบฟรี หรือเป็น license เนี่ย ศึกษาก่อนทุกครั้งก่อนจะทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันทำมันจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือประเภทของซอฟต์แวร์ประยุกต์นะมันจะมีทั้งโปรแกรมประมวลผลคำนะครับ อันที่หนึ่ง โปรแกรมประมวลผลคำเนี่ย ที่เรารู้จักกันดีเนี่ย อย่างเช่นเนี่ยอยู่ในตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรม Microsoft Word นะครับ Microsoft ก็ทำออกมาเยอะมากนะ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับงานทางด้าน Office ก็จะมาเป็นชื่อว่า Microsoft Office Microsoft Office เนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ยที่เรารู้จักกันดีๆก็คือ Microsoft Word ใช่ไหมครับ ซึ่งอยู่ในชุดของ Microsoft Office นะครับ Microsoft Word ก็คือเป็นโปรแกรมประมวลผลคำ หรือว่าเป็นโปรแกรม Word Processing ประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้ในการแก้ไขบันทึกสั่งงานพิมพ์งาน อย่างเช่นพิมพ์หนังสือจดหมาย พิมพ์หนังสือสัญญาจ้าง พิมพ์หนังสือสมัครงานนะครับ หรือว่าจดหมายแจ้งข่าวอะไรพวกนี้ต่างๆ จดหมายข่าว แล้วก็สามารถที่จะปริ้นออกมาเป็น paper ออกมาได้นะครับ สั่งปริ้นหน้ากระดาษได้ ตั้งค่าหน้ากระดาษได้ ปัจจุบัน Microsoft อ่า Microsoft Office เนี่ย ก็มีให้ใช้ในลักษณะของออนไลน์ คือ Microsoft Office สามหกศูนย์ นะครับ สามารถใช้ออนไลน์ไม่ต้องติดตั้งลงเครื่องแล้ว มันก็จะมีโปรแกรมที่ใช้ร่วมกันกับ Microsoft Word หรือว่าเป็นคู่แข่งอะเนาะ เขาก็อย่างเช่นเพจของทางด้าน เพจของทางด้านอะไรนะ ของ ของ ของทางด้าน Mac ใช่ไหมครับ หรือเป็นโปรแกรมพวก Word Processing ของ Google นะ ที่มีการเอามาให้ใช้งานฟรี โปรแกรมที่สองก็คือเป็นโปรแกรมตารางคำนวณหรือ Spreadsheet นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณไม่ว่าจะเป็นคำนวณทางด้านการตลาด การเงินบัญชีนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานในลักษณะลงไปในคอลัมน์กับเซลล์ ซึ่งคล้ายกับกระดาษทำการทั่วๆไปนะครับ ก็จะคำนวณกันทั้งคอลัมน์แบบแนวตั้ง แล้วก็ทางเซลล์ที่เป็นแนวนอนเป็น row นะครับ เป็นแนวนอนเป็นเซลล์เป็นเซลล์ไป ก็จะมีการคำนวณสูตรต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ หรือบางครั้งเขาเอามาใช้ในการคำนวณค่าทางสถิติก็ได้นะ ทางงานวิจัยก็ได้นะครับ โปรแกรมตารางคำนวณ Spreadsheet นี่แหละ อันต่อมาคือโปรแกรมฐานข้อมูล Database นะครับ ก็จะเป็นฐานข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยมันมีบทบาทในภาคธุรกิจนะครับมากๆ เพราะว่าเอามาใช้ในการเก็บข้อมูล ทั้งปัจจุบันก็คือ โซเชียลเน็ตเวิร์กอะครับ มันมีการเก็บฐานข้อมูลอยู่แล้ว การซื้อลิขสิทธิ์ทางด้านฐานข้อมูลเนี่ย ปัจจุบันถ้าเกิดเราไม่ต้อง ไม่ต้องการที่จะติดตั้งเองใช่ไหมครับ เราซื้อเป็นลักษณะออนไลน์เนี่ย ก็สามารถซื้อได้นะ แล้วก็ราคาไม่แพงในปัจจุบันนะครับ สามารถเก็บในลักษณะของ หนึ่ง เทราไบต์ สอง เทราไบต์ หรือ หรือขนาดใหญ่ๆต่างๆเนี่ย แล้วก็ดูความเร็วในการส่งข้อมูลได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องมาซื้อเป็นซอฟต์แวร์แล้ว สามารถอัปโหลดขึ้นไปในลักษณะของ Cloud Com Cloud Communication แล้วนะครับ ทีนี้ฐานข้อมูลเนี่ย ถ้าเกิดใกล้ๆตัวที่เราใช้งานเนี่ยเราพอจะนึกออกเนาะ ก็คืออย่างเช่น ฐานข้อมูลประวัตินักศึกษา ฐานข้อมูลพวกเกี่ยวกับการลงทะเบียนของระบบ อี เอส เอส ที่เราใช้นั่นแหละ มันจะอยู่ในรูปแบบของฐานข้อมูลนะครับ โปรแกรมนำเสนองานหรือเป็นโปร โปรแกรม Presentation ก็อย่างเช่น PowerPoint Keynote นะครับ หรือโปรแกรม Present ใช่ไหมครับ ของ Google โปรแกรมประเภทนี้ก็ใช้ในการนำเสนอ ประเภทการบรรยาย การเรียนการสอนหรือจัดทำสไลด์รายวิชาเนี่ย ที่อาจารย์กำลังสอนอยู่เนี่ย ก็จากโปรแกรม Presentation อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นหมวดของพวกโปรแกรมกราฟิกต่างๆ ใช่ไหมครับ เป็นโปรแกรมพวกมัลติมีเดีย โปรแกรมประเภทตัดต่อ Painting นะครับ Retouch ทำงานทางด้าน ทรี ดี นะครับ อย่างเช่น ทรี ดี Max Maya นะครับ หรือเป็นโปรแกรมประเภทใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็บันทึกแผ่น ซี ดี ก็อย่างเช่น โปรแกรม Premiere Pro นะ โปรแกรม Sony Vegas โปรแกรม Edius ใช่ไหมครับ iMovie อะไรต่างๆ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ ซึ่งการตัดต่อคลิปวิดีโอในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ต้องทำในคอมพิวเตอร์แล้ว ตอนนี้เขาทำใน iPad ทำในโทรศัพท์มือถือประเภท iPhone หรือประเภท Android ได้หมดแล้ว แล้วก็มีโปรแกรมรองรับเยอะแยะใช่ไหมครับ อย่างเช่นใน iOS ก็นิยมใช้โปรแกรมพวก ชื่ออะไรอ่ะ อ่า KineMaster ใช่ไหมครับ หรือว่าอะไร LumaFusion พวกนี้ครับ ที่เขานิยมใช้กัน แล้วสุดท้ายก็คือเป็นพวกโปรแกรมที่มาช่วยในการดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ ซึ่งมาเสริมให้การใช้งานมันมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือของเรา ก็อย่างเช่นฟังเพลงบ้างดูหนังบ้างทั้งระบบออนไลน์ แล้วก็ระบบที่มันอยู่ในระบบออฟไลน์ on demand ก็ตาม ซึ่งซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ยที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันมีมากมายมากๆนะครับ เราก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสม แล้วก็เลือกใช้ให้มันตรงกับประเภทงานของเรา ทั้งงานทางด้านภาคธุรกิจ ภาคเอกชนนะครับ ภาครัฐบาล แล้วก็หรือจะเป็นทางด้านภาคส่วนบุคคล ก็จบแล้วสำหรับส่วนของซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ ถ้านักศึกษาท่านใดนะครับ สงสัยหรือว่ามีข้อมูลต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย สามารถดูได้นะจากเอกสารประกอบคำสอนของอาจารย์ที่อาจารย์ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ในรายในกลุ่มเรียนนี้นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์มีทั้งหมด สี่ บทอาจารย์ใส่ให้แหละนะครับ หรือถ้าเกิดต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ จากไลน์ของอาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ หรือว่าอีเมลของอาจารย์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ในบทที่ สาม นะครับ โปรแกรมประยุกต์ก็มีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่อีกทีในบทที่ สี่ นะครับ สวัสดีครับ